วันนี้ผมจะเอาแมคโครครับมาเล่นกับเครื่องสูบน้ำนะ เดี๋ยวจะเอาแมคโครขุดตรงนี้ครับขุดขุดขุดแล้วก็ เอาท่อสูบน้ำนะครับ สูบน้ำออกมานู่นครับรอฝนตกนะ เพื่อฝนมาตกเราได้มีเครื่องสูบน้ำครับจำลองของเล่นนะครับ ไปขุดกันเลย อันนี้ วางหัวกะโหลกครับ ผมขุดไปทิ้งแล้ว คลิปที่แล้วครับ ขออภัยครับมือใหม่หัดจกครับเคยได้จกอย่างอื่นครับ ดินไม่ค่อยได้จก
ขนาดจกอย่างอื่น
ห้าจกอย่างอื่น
จกไม่ไว้เหมือนจกอย่างอื่นเลยเนี่ย
ใช่เด็อย่างอื่นนี่โหจับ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 เลยแล้วจกอะ งามเยอะจังวะ จกแต่น้ำ
ก็มีแต่น้ำก็เปิดน้ำไว้
เอา <laughs> หาที่ลงไม่ได้ละ
โอเค เดี๋ยว จะมาจก ตรงนี้สักหน่อยเนาะ จกตรงนี้หน่อยครับ เพื่อจะให้ มันดูดน้ำออกไปนะครับ แล้วก็จะลวงตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะจกดินออกครับ
วันนี้ลมนิ่งเลยนะ
ตรงนี้จะเครื่องตั้งครับ จะเครื่องตั้ง โอเคครับ อันนี้ได้แล้ว ได้เป็นขนอนแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องสูบน้ำครับ มาตั้งแล้วก็สูบออกนะ เดี๋ยวหาไม้เรากันครับ
<laughs> อันนั้นหลบหลบก่อนกลัว
ไม่ถึงแล้ว
กลัวโดนน้ำ
ไม่ถึงแล้วโอ้โหไกลเกิน เขาทำให้ครับ แต่คลิปที่แล้วผมไม่ได้ใช้ ใส่ปั๊บ เสียบแบตครับ เสียบปลั๊กครับ อันนี้เอาไว้บนแมคโครนะ อันนี้เป็นวอลลุ่มครับ เร่งครับ โอเค ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาแมคโครนะครับ แมคโครดันไว้ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อแบบมันแรงปุ๊บแล้วมันถอยหลังครับ เดี๋ยวแมคโคร ดันไว้ก่อน ยังไม่ค่อยชำนาญนะครับยังไม่ค่อยเก่ง ปึ๊บ โอเค นี่เอาปุ้งกี่แมคโครกดเลยครับ แล้วก็มาดูดน้ำครับ จะเห็นน้ำไหมตรงนี้เห็นน้ำไหม
เห็น
นะพี่เปิดนะค่อยๆเปิดนะ ค่อยๆเพิ่มวอลลุ่มมานะ ไม่ดูดแรงนะครับ ค่อยๆค่อยๆดูดนะครับ อันนี้คือเบาสุดแล้วนะ อันนี้เบาสุดเลยนะครับไปดูน้ำมานี่จ้ะ เนี่ยดูน้ำมาดิยังไหวอ่ะอันนี้เบาสุดนะครับเนี่ยเปิดปุ๊บเนี่ย เบาสุดแล้วนะ เดี๋ยวถ้าลองเร่งๆหน่อยครับเร่งแค่นิดเดียวนะครับเอาแค่สักนิดเดียว ดูดิ นิดเดียวนะครับอันนี้ไม่เร่งสุดนะครับ ดูน้ำมาดูน้ำมา
น้ำแห้งแล้ว
เอาเบาๆครับ เดี๋ยวพวกขี้ผงมันเข้าใบครับใบพัด เอาค่อยๆไปนะครับ โอ้โห
เรียบร้อย
ติดเต็มเลย
ไง
ที่ขยะ นี่แหละสิ่งที่กลัวครับ กลัวมันเข้าไอ้พันใบพัด เราไว้ไหมครับค่อยๆไปนะ
เอา
อันนี้เบาสุดเลยนะครับ นี่เบาสุดเลยนะ ดูครับ น้ำมาแล้วครับ
น้ำจะแห้งแล้ว
จะแห้งแล้วแป๊บเดียวเองอะ นู่นไปนู่นหมดแล้ว
โน่นโน่นจะเข้าร้านแล้ว
ถ้าแบบว่าเอาไปเล่นในนานะไป ยาวนิดหน่อยนะครับเอาไปแบบว่า เหมือนไปสูบน้ำไปอะไรผมว่าดีนะ เนี่ยน้ำแห้งแล้วอะไวมากครับ ไวมากครับ โคตรไวอะ
เปิดน้ำอ่ะพี่
เนี่ย อันนี้เบาสุดเลยนะครับเบาสุดเลยนะ
เปิดน้ำอีกแล้ว
น้ำมาไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวปิดก่อนแวบดับเครื่องครับรอน้ำก่อน น้ำกำลังมาครับ
อยู่ไกลไหม
ไกล ไม่พอดูดครับน้ำไม่พอดูด น้ำไม่พอดูด ไก่แห้งแล้วอะ แมคโครก็อยู่นี่จอบอยู่ไหนวะ ช่วยตะกุยน้ำหน่อยดิ
โน่นจอบ โน่น
ไหน
โน่น
เฮ้ยเดี๋ยวเอาจอบอลูมิเนียมมา นี่นะนี่จอบอลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวผมจะตะกุยนิดนึงครับเพราะแมคโครติดงานนู้นอยู่ครับ ตะกุยนิดนึง
โอเค
นี่ครับจอบอลูมิเนียมนะ เดี๋ยวเราไปดึงน้ำมาต่อครับ มาแล้วน้ำมาแล้ว นะครับ ค่อยๆนะค่อยๆนะ นิดเดียวนะครับ
โน่นทางนี้แห้งทางงูนไปงูนแล้วนะ
ไหน
โอ้จะเปียกของหน้าร้านแล้ว
<laughs> ท่อสูบน้ำมันแรงงี้แหละ
อือหือ
ตะบองเอาของเก็บไปหน่อย
พ่อขอเก็บไปหน่อย
โม่ล้างออกเดี๋ยววิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวจะเปียกของ <laughs> เดี๋ยววิ่งอีกทีนะผมก็พอแล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมไปเล่นแบบว่าแรงๆแล้วก็ทดสอบแบตว่ามันอยู่ได้นานไหมเม้นมาครับเดี๋ยวผมไปหาที่เล่นให้แบบไปดูดน้ำแรงๆนะครับว่า แบตก้อนหนึ่งเนี่ยอยู่นานไหม ได้กี่นาทีและสูบน้ำได้เยอะขนาดไหนครับไปแล้วดูอีกทีครับ น้ำมาแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะมาอยากให้ทำนะครับว่ามันดูดน้ำได้เยอะขนาดไหนแล้วก็แบตก้อนหนึ่งเนี่ย เล่นได้กี่นาทีครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำให้ดูนะครับอยากดูเม้นมาครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายไปแล้วครับเก็บของก่อน
สักทีเถอะโอ้โหน้ำท่วมร้านแล้วนะ
<laughs>
ทางงูนแห้งทางนี้ท่วม วิทย์กลับแล้ว
กองวิทย์กลับใช่ไหมเนี่ย